เชิญเอาเชิญเชิญเชิญพี่น้องก็เชิญร่วมแรงร่วมใจ
ได้เวลาทำบุญไงทอดกฐินเทวัดโพน้อยบ้านเราแล้วแล้วเตงเออ
มันนู่นเออคนนี้เราได้ช่วยกันทำบุญสร้างกุศลคลังยิ่งใหญ่บุญใหญ่เทวานี้คือเราจะได้รวมบุญสร้างโบสถ์รวมกันควังเล่นู่นนุ่ยนัวต่างวัดก็โฆษณาอยู่นุ
กฐินสามัคคี
ขอเชิญท่านผู้มีจิตศรัทธาร่วมเป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคีเพื่อสร้างบุญครั้งยิ่งใหญ่สมทบทุนสร้างอุโบสถวัดโพน้อยตำบลตะกุกใต้อำเภอวิภาวดีจังหวัดสุราษฎร์ธานีในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก ตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ตรงกับแรมเก้าค่ำเดือนสิบเอ็ดพิธีเริ่มเวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปผู้มีจิตศรัทธาสามารถร่วมทำบุญทางบัญชีสร้างอุโบสถธนาคารธกสเลขที่บัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง สาม แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่
ยิ้มแย้มแจ่มใสน้ำจิตน้ำใจนั้นได้ติดโต
พระอธิการธวัชชัยคุณังกโรเจ้าอาวาสวัดโพน้อย
จัดงานยิ่งใหญ่ร่วมมือร่วมใจเพื่อหลวงพ่อโพมาร่วมทำบุญสร้างโบสถ์
และคณะทำงานพุทธบริษัทวัดโพน้อยทุกๆท่าน ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ
มาร่วมทำบุญสร้างโบสถ์ผลบุญกำหนดถึงพระพุทโธ